ก็ ไปชมทุ่งนาข้าวด้วยกันเลยจ้ะบัวผันก็จะเป็นการว่านปุ๋ยด้วยเครื่องค่ะ ก็จะลงรุยเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยมาชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ เพิ่มพลังบวกให้ทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆไปจ้าบัวผันก็เป็นผู้หญิงนะคะ แต่เรามีความสู้แล้วก็เป็นคนนักสู้จ้ะนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่หัวใจที่เกินร้อยนะคะ ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเลยนะคะ ทุ่งศรีเมืองค่ะ ทุ่งนาข้าวแบบนี้เลยนะคะ ทุ่งนาข้าวรอฝนตกมาแล้วก็จะใส่ ปุ๋ยนะคะ ต้นข้าวก็จะได้ไปกอสวยงามไปด้วยกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สู้ๆนะคะ เติมพลังบวกให้กันขอบคุณมากมายจ้า บัวผันก็จะล้างมือเนาะ ก็ได้ล้างถังหรอกค่ะ ก็จะขึ้นบ้านเลยนะคะ ไปทำงานต่อจ้ะ ตัวเปียกปอนเลยจ้ะ ตัวเปียกปอนเลยนะคะ เราก็จะเตรียมตัว ลงทุ่งนาแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกท่านนะคะบัวพันก็จะเก็บอุปกรณ์ค่ะ ก็ได้ล่างดอกค่ะ สวยแล้วค่ะ ไปทำงานต่อจ้ะ ปะพี่น้องอย่าลืมไปซื้อเสื้อสูทชุดเดทนะคะ ชุดสวยๆงามๆไปเอามาสวมใส่ค่ะ บรรยากาศนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจมาเพิ่มพลังบวกค่ะบัวพัน ว่านปุ๋ยแบบ ปล่อยนิดเดียวค่ะ ปล่อยน้อยๆ ตามกำลังเจ้าของค่ะก็จะจังใดล่ะ บ่ทั่วดอกค่ะบ่ทั่ว กะมานี่กะมาพ่นอีกรอบนึง มาพ่นคือจังให้เพิ่น ละเอียดขึ้นค่ะ บางเทื่อเฮาก็พ่นไป อาจจะไม่โดน ไม่โดนต้นข้าว เป็นหย่อมเป็นบางที่นะ เป็นคลื่นทะเลก็ว่าได้นั่นแหละเฮาก็ต้องมาซ่อมแซมค่ะ นี่แหละคือการทำงานนะคะ ก็จะ มาแก้ไขค่ะ มาแก้ไขอยู่ตลอดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะบัวผันบ่ได้มองกองหยังเพราะว่า ก็เบิ่งวิสัยทัศน์ข้างๆเนาะ ว่าเป็นแบบใดด้านหน้าก็จะเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำเป็นลำน้ำลำน้ำคลองขนาดเล็กค่ะ ส่งมาผ่านหน้าบัวผันก็ดีใจ มีลำน้ำคลองเนาะค่ะมาผ่าน ตรงพื้นที่บริเวณพื้นที่ทุ่งนาเราก็ดีใจค่ะ นี่ก็ สายแล้วพี่น้องบัวพันจะไปทำงานเนาะเบิ่งวิ วินิทัศน์หรือว่าบริเวณรอบข้างไปด้วยกันเลย มาเบิงต้นไม้บัวผันอุ้ยล่ะ เพิ่นมาลักเอา ต้นไม้บัวผันมีหน่อยมากเลย เพิ่นมาลักตัดเอา น้อยเหลือเกิน กระยอมกระแยมมีคนมาย้อนเอา ไปต้นใหญ่ๆเพิ่นไปเบิดหรอ บัวผันเฮ็ดจั่งใดวะ บัวผันจะ บอกเพิ่นขายเพิ่นคือนั่นมาเอาแท้ มันน้อยค่ะมันน้อย เฮ็ดจั่งใดดอก เพิ่นมาเอาไปสอยเอา มีความรู้สึกว่าบางเบาค่ะ ก็มองเบิ่งบริเวณพื้นที่ของเจ้าของค่ะ มองดูต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นทรัพย์สินของเรานะคะ ก็ถึงจะปลูกริมคลองแต่ว่าเราก็ยังดูแลอยู่ค่ะ ก็มีต้นไม้อยู่หลายค่ะ มีต้นไม้หลาย ก็จะสร้างรายได้อยู่เหมือนกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องมาค่ะ มาส่งกำลังใจบัวผันก็จะไปแล้วล่ะ เบิ่งมองดูวิสัยทัศน์ในรอบพื้นที่แล้วนะคะ มาพร้อมกันกับพี่น้องเลย คอนเทนต์บัวผันคือการทำงานนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ที่มาส่งกำลังใจให้ ก็จะมีรถพี่น้องมา สวนไปสวนมา ยายเพียงเจ้าอันว่าน
นี่มันอยู่บัวพัน
เออ เจ้าอันว่านปุ๋ยไป
มันก็ว่านว่านว่านทั้งเดียวว่านเนี่ยให้ป้ากันเนี่ย
ข่อยว่านบางๆหนึ่งดอกบ่มีเงินซื้อปุ๋ย
มันนั่นของมึงบ่มีหญ้าคือกูเด่นเนี่ย
ติ
เออของมึง
ของเจ้าคือเขียวดีอยู่
เดี๋ยวไปยังไปเบิ่งไม่ได้หญ้าหัวไก่ไม่เขียว
ติ นี่บ่ได้เขาเลยนี่
เอา นะ
<laughs>
บ้านมองอันนี้เอามองได้มันมันนั่นมองไงไม่งามน้องมาตรงวัน
จ้ามึงได้มันบ่งามเลยมันมีแต่หญ้าคือกันเด้นี่ มันเขียวหญ้าไหมปีนี้มีแต่หญ้าว่านปุ๋ยให้หญ้าจ้ะขอบคุณนะคะ ก็ถามหน้าหน้าติดกันเลยจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นว่านเราไป ก็ได้แค่มองไปค่ะ ได้แค่มองไปบ่บ่ได้มีเวลาที่สิลงไปดูแลหรือว่าไป ลงไปไปย่ำไปเหยียบนะ เพราะว่าดูบริเวณของเฮานี่ก็พอแล้ว เพราะว่าหญ้าขึ้นหลายปีนี้เพราะว่าฝนตก ฝนตกล่ะฝนตกน้อย ฝนตกมาแต่ตอนช่วงพุ่นน่ะ ช่วงทำทำนาใหม่ๆ แล้วบัดทีนี้มาช่วงนี้ก็บ่บ่บ่มีฝน แล้วพึ่งมานี่ค่ะพึ่งมาช่วงนี้ นี่ครั้งที่สามครั้งที่สามจังค่อยมาตลอดเวลา ตอนนั้นก็มามากับปิดกระปอยค่ะ มาวันเดียวสองวันวันเดียวสองวันก็บ่ได้น้ำค่ะ ก็เลยกลายเป็นมีต้นหญ้าต้นพืชเต็มเลยขอบคุณหลายๆ ค่ะบัวพันธุ์ก็คงจะ แบกหนักเราก็ทำภารกิจหลาย ก็จะขออนุญาตให้การจบไปแค่นี้เนาะจะไปทำงานแล้วบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงดูแลกันนะคะ สู้ๆไปค่ะอีกหนึ่งวินาทีหนึ่งวินาทีมีคุณค่ามากเลยพี่น้อง บัวผันช่วงนี้ก็อยากหัวเราะเจ้าของ <laughs> เสียงดัง ๆ เป็นบ้าแล้วล่ะเพิ่นว่าเป็นหยังดีใจหลายคอมเมนต์มาอันเดียวก็ดีใจแฮงคอมเมนต์กว่าสิได้มาหลายแต่ละอย่างนี่ว้ายขอบพระคุณมากมายเด้เชื่อสิไหลมานี่สุด